เมื่อเริ่มแก่เฒ่าแล้ว จงใช้ชีวิตแบบนี้ แล้วจะพบเจอแต่ความสุข ไม่ทุกข์อีกต่อไป 1. จงทำตัวให้เหมือนหมากรุก แก่แล้วการที่จะทำอะไรสักอย่างควรคิดดีๆก่อน เช่น เวลาจะลุก จะยืน จะนั่ง ให้คิดดีๆ เดินช้าๆ ค่อยๆคิด เหมือนกับการเดินหมากนั่นแหละ อย่ารีบ อย่าใจร้อน เพราะถ้าเวลาล้มขึ้นมา มันจะลำบากเอานะ เพราะมันไม่ได้ล้มแค่เราคนเดียว มันล้มทั้งกระดาน เสียระบบไปทั้งบ้าน แล้วลูกหลานต้องลำบากมาดูแลเราอีก 2. จงกินอยู่ให้เหมือนแมวเดิน จงกินอาหารให้เหมือนกับการย่องเบา กินช้าๆ กินทีละน้อยๆ กินเบาๆ อย่ากินเยอะ อย่ากินมูมมาม เพราะระบบทางเดินอาหารไม่ได้ดีเหมือนแต่ก่อนแล้ว ถ้ากินเร็ว รีบกิน เดี๋ยวมันจะสำลัก แล้วจะกินอาหารไม่อร่อยเอานะ 3. ปล่อยอารมณ์ให้เหมือนกิ่งไม้ไหว ให้มันพลิ้วไหวไปตามลมบ้าง เงียบบ้าง นิ่งบ้าง บางครั้งก็อาจไม่ได้ดั่งใจบ้าง แต่ก็ให้เข้าใจเสมอว่ามันคือธรรมชาติ เหมือนเวลากิ่งไม้หัก ก็ไม่เห็นว่ามันจะร้องไห้ ไม่เห็นมันเสียใจ แต่มันจะรีบงอกกิ่งใหม่ออกมา เพื่อฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาให้เร็วที่สุด ตัวเราเองก็เหมือนกัน พอถึงเวลาที่ต้องสูญเสีย เราก็ต้องเข้าใจมันให้เร็วที่สุด แล้วบั้นปลายชีวิตจะมีความสุข อยู่ด้วยความเข้าใจว่าทุกอย่างคือธรรมชาติ และเป็นธรรมดาของมัน 4. บินออกจากรังให้เหมือนนก เราก็อายุปูนนี้แล้ว อย่ามัวแต่กังวลกับสิ่งต่างๆ และไม่ต้องไปบังคับลูกหลาน เพราะลูกหลานเขาก็พากันบินออกจากรังไปสร้างรังใหม่กันหมดแล้ว และคุณเองก็จงรีบบินออกจากรัง ถ้ายังบินไหว อย่านั่งจับเจ่าอยู่กับบ้านตลอดทั้งวัน จนกลายเป็นคนติดเก้าอี้ แม้จะบินไปใกล้หรือไกล ขอให้บินออกไปบ้าง ยิ่งไปเที่ยวต่างจังหวัดได้ ต่างประเทศได้จะดีมาก ถ้าได้ไปเที่ยวที่ไกลๆ ชีวิตจะดูสดใส และมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที 5. จงนอนเหมือนเมาเห็ด แก่แล้วนะ ก็ต้องนอนให้พอ หลับให้สนิท และไม่คิดมากจนนอนไม่หลับ ถ้ารู้สึกง่วงก็นอน เวลากลางคืนก็อย่านอนดึก กลางวันเมื่อรู้สึกง่วงก็ให้หาเวลางีบสัก 15 นาทีก็ยังดี มันจะทำให้รู้สึกสดชื่นขึ้นมา แก่แล้วร่างกายอ่อนล้าง่าย ต้องพักผ่อนให้เยอะๆ 6. ออกกำลังกายให้เป็นนิสัย จงทำตัวเองให้รู้สึกว่า วันไหนที่ไม่ได้ออกกำลังกายจะรู้สึกหงุดหงิด รู้สึกไม่สดชื่น อะไรประมาณนั้น แล้วเราจะเป็นคนสูงอายุที่สุขภาพแข็งแรงและมีความสุขมาก
การย่างเข้าสู่วัยชราไม่ใช่จุดจบ แต่คือการเริ่มต้นใหม่ ความสุขที่แท้จริงมาจากการยอมรับในปัจจุบัน รื่นรมย์กับทุกช่วงเวลาและใช้ชีวิตให้เต็มที่ปล่อยวางความกังวล และทำให้ทุกวันที่ผ่านไปมีความหมาย